จ้ามาซื้อกรงให้น้องหนึ่งเดียวแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า แล้วก็เอากรงมาให้ ลูกเจี๊ยบหนึ่งเดียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขาไปอยู่ในกรงจ้ะ แล้วก็ พยานอันตรายจาก พี่เจมึนศพก็ไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ น้องก็จะเสียงดังอย่างนี้เลยถ้าไม่มีคนอยู่ด้วย อะไรคะหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวนอนนะคะ นอนได้แล้วนะคะ อากงมาให้แล้วนะ วันนี้ก็วันที่4แล้วนะคะ เมื่อวานก็เฝ้าแม่ปลูกต้นไม้นะคะ มา ขึ้นมา เร็ว มาเร็ว มาเร็ว ขึ้นมา นะคะ ลูกสาวนะคะ ตัวเล็กนะ เดินตามติดตลอดเลยนะ นี่นะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มา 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 เดินมา เดินมา หนึ่งเดียว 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 เร็ว มาเร็ว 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 หนึ่งเดียว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว ทางนี้ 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 หนึ่งเดียวน้อยนะคะ ช่วยแม่ทำงาน เปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางก็ ต้องใส่อีกนะคะ แล้วก็เอาดินใส่นะคะ ฝุ่นมันเข้าอยู่ข้างล่างดีกว่าเนาะ อ่ะ ไม่จะทำงานละ เอ๊ะ จิกน้องทำไม โอ๊ยเหยียบน้อง มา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  เร็วเร็วเร็วขึ้นมาหาแม่ขึ้นมา มา ขึ้นมา มีความสามารถกระโดดแต่ไม่สามารถขึ้นมาได้นะ มันสูงเกินหน้าตา นั่งลง แบบว่าเป็นม้าแบบ การนอนสอนง่ายมากเลยเพราะว่าขี้อิจฉานะคะ นี่ชื่อเจเจขี้อิจฉาหมาเจจูขี้อิจฉานะคะของ JJu family ส่วนตัวนี้ หนึ่งเดียวมานี่หนึ่งเดียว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้หนึ่งเดียวทางนี้ทางนี้ หนึ่งเดียวกำลังกระโดดนะคะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อันนี้คือหนึ่งเดียว จะเป็นหมาอิจฉาไก่ ครอบครัว เจจูแฟมิลี่ หมาอิจฉา งับกันเล่นๆนะจ๊ะหัวเปียกนิดหน่อย นะคะ แข็งแรงดีนะจ๊ะโดนแม่เหยียบโดนแม่เตะนะคะแบบ ยังแข็งแรงดีเหมือนเดิมนะจ๊ะหนึ่งเดียวแบบโคตรดื้อนะดูสภาพเจดิ เจดูหน้าเจดิเป็นยังไง ฮะ สลดบ้างไหม ฮะ นี่ค่ะ หนึ่งเดียว เจไม่ต้องนะไม่ต้องมองหน้านะ ไม่ต้องโดดนะไม่ต้องโดดนะ อยู่บนนั้นไม่ต้องโดดโอ๊ยตก ทำไมต้องแลบลิ้นอย่างนั้นด้วยเจ ไม่ชอบน้องเหรอ ฮะ ไม่ชอบหนึ่งเดียวเหรอ หนึ่งเดียว ขึ้นมานี้ดิมาบนหัวเจเลยเออ <laughs> ถึงจะไม่ชอบใจ แต่ก็ขัดไม่ได้นะไม่นั่งเหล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 นะ ต้องเหลนะเฮ้ยไม่นั่งเหลนะไม่นั่งเหลนะนะนะ <laughs> หลบนะรู้นะรู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม มันเป็นน้องอ่ะรู้ใช่ไหม ฝากด้วยนะคะ JJu Family จ้ากดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้เราจะลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ